การตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรีมารอรับรองผู้การตำรวจแห่งชาติจำนวนทั้งสิ้น ยี่สิบห้า นายครับ
สามสิบทีของวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพัน
โอเคขอบคุณมาก
เราต้องย้อนกลับเข้าไปก่อนเออเคยเข้าไป
เมื่อวานมันมีรถ
มอเตอร์ไซค์เหรอ
มอเตอร์ไซค์คนร้ายเนี่ยเข้ามาแล้วมันจอดตรงนี้
ขับตรงไหนที่
อ๋อคนตายแล้วมีมอเตอร์ไซค์ก็คล่อมมอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์อยู่ตรงนู้นครับเมื่อวานประมาณ
ตรงนี้มีไหม
ทำงานที่มาก ไอ้แม่เดินไปคุยกับมัน ช่วงที่คนร้ายมาจอดช้าไอ้แม่เดินกลับที่รถ
เดี๋ยวเดี๋ยว คนร้ายลง
ครับ ทีนี้ช่วงนั้น
ไอ้แม่เนี่ยไปคุย
ไปคุยกับคนตายตรงโน้น
ไอ้ตอนไปคุยคนตายมันก็ต้องเห็นคนร้ายแล้วดิ
เห็นครับ
แล้วเห็นแล้วคนร้ายแล้ว
คนร้ายก็เดินเข้าไป
แล้วคนตายวิ่งไหมน่ะ แสดงว่า
บอกว่าไม่น่าตกลง
ถ้าถ้าจากเนี้ยวิ่งไปยิงไปหาผู้ตายปอกต้องอยู่ทางนี้ แล้วปอกอยู่นี้แสดงว่า ตอนผู้ตายวิ่งมาทางนี้มันยิงไปทางนี้ปอกถึงอยู่ทางนี้
ครับ ปอกตกตรงนี้
ถูกไหมล่ะ ก็ถูกไง แต่ว่าตอนมันวิ่งออกมาทางนี้เนี่ยมันหันไปยิงทางนี้ ปอกถึงออกทางนี้ เดี๋ยวมาดูคำให้การอีกทีหนึ่ง แล้วตรงไหน
ก็ตามภาพวิ่งหนีไปทางนี้
ยังไม่มีใช่ไหม มาแถวนี้
พอไอ้เนี่ยนี่ล้มก็เลยกดใส่
ใช่
แต่ผมเห็นในกล้องมันวิ่งไล่ออกมาพอมาตรงนี้
จำได้ตรงตรงไหนกี่ปอก ไหนไหนศพอยู่ไหน ตรงนี้
เห็นที่มาบอกยิงยิงไล่ใช่ครับยิงขึ้นฟ้าไล่ไอ้คนงานที่ตามวิ่งเข้ามาครับ
น่าจะยิงขึ้นฟ้ามั้ง
เพราะมุมนี้ก็ยิงก็ยิงผ่าน ส่วนนี้ถ้าไปทางนู้นได้
ยิงยิงไล่คนงานที่จะมาช่วยครับ
ยิง
สองนัดคนงานบอก
เพราะมัน
เข้าใจละ
ของคนร้ายบ้างหรือยัง
คือเราเราทราบ เบาะแสของคนร้ายตั้งแต่แรกอยู่แล้วเพียงแต่ว่า เบาะแสคือเราแค่ทราบในเรื่อง ตำหนิรูปพรรณ แล้วก็ยานพาหนะการแต่งกายรวมทั้งอาวุธที่ใช้นะครับ แต่ว่าจะทราบไปถึงขนาดว่ารู้ชื่อว่าคนร้ายชื่ออะไรเนี่ย ก็อยู่ในระหว่างการ รวบรวมพยานหลักฐานอยู่
ปมเหตุของการฆ่าในครั้งนี้อะครับ ทางเจ้าหน้าที่มองไว้กี่ปมอะครับ
ก็มีท่านผู้การตามที่ท่านผู้การได้ให้ ปมเหตุไว้เนี่ยอยู่สองสามประเด็นนั่นนะก็ ปมเหตุก็ยังเหมือนเดิมนะครับทั้งเรื่อง ส่วนตัวทั้งเรื่องอาจจะเกี่ยวข้องกับการกระทำผิด ในเรื่องอื่น นะครับแล้วก็ เรื่องอะไรอีกประเด็นว่าชู้สาว ก็ยังยังยังไม่มีอะไรเพิ่มเติม เพราะว่า มันยังหาเหตุผล หักล้างไม่ได้แต่ว่าเราวิคือการประชุมในวันนี้ก็จะมาวิเคราะห์จาก พฤติการของคนร้าย ยานพาหนะที่ใช้อาวุธที่ใช้ เพื่อมาแยกแยะว่าเพื่อ เพื่อแยกถึงว่าสาเหตุของของการ การเกิดเหตุคดีเนี่ยน่าจะ ไปมุ่งประเด็นไปที่อะไรได้ นะครับ
แล้วถ้าประวัติของผู้ตายล่ะครับมีประวัติ
ประวัติผู้ตายไม่มีประวัติแต่ว่า อาจจะมีผู้เกี่ยวข้องที่เขาอาจจะมีประวัติซึ่งซึ่งทางเจ้าที่ของทางสุพรรณเนี่ยทราบดีอยู่ทุกทุกคนอยู่แล้วแต่ว่า เรา จะไปสรุป ทันทีเดี๋ยวนี้เนี่ยมันคงเป็นไปไม่ได้ต้องใช้เวลาอีกนิดหนึ่ง
ที่บอกว่าเป็นคนใกล้ตัวของผู้ตายอาจจะมีประวัติประวัติในที่นี้คือประวัติในเรื่องของธุรกิจสีเทาหรือสิ่งผิดกฎหมายหรือเป็นเรื่องอะไรครับพอบอกได้ไหมครับ
ก็เป็น ประวัติในการกระทำผิดที่ผิดกฎหมายนะครับ ส่วนจะเป็นเรื่องอะไร รายละเอียดยังไม่ขอเปิดเผยนะครับ
สำหรับแนวทางการไล่ล่าตัวคนร้ายตอนนี้ ได้มีการสั่งชุดสืบสวนยังไงบ้าง
ก็ตอนนี้ทาง ตำรวจภูธรภาค เจ็ดเนี่ยได้ให้ท่านรองผู้บัญชาการ มาทั้งบก.สืบสวนมาทั้งในส่วนของตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณเองก็ระดมกำลังกันเต็มที่นะครับ แล้วก็มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มาให้ข้อมูลสนับสนุนด้วยไม่ว่าจะเป็นกองพิสูจน์หลักฐานสำนักงานปราบปรามยาเสพติดของภาคเจ็ดนะครับ ก็ทุกทุกส่วนเขาก็ร่วมมือกัน ปฏิบัติงานในการเก็บทั้ง แยกหน้าที่ในการทั้ง ตรวจสอบในเส้นทางที่จุดที่เกิดเหตุแล้วก็เส้นทางที่มาก่อเหตุ ทุกจุดว่ามีพยานหลักฐานอะไรบ้าง มีพยานบุคคลอะไรไปบ้าง เบื้องต้นก็เท่าที่ทราบก็คือสอบพยานไปได้ประมาณเกือบสิบปากแล้วนะครับ ก็เป็นพยานก็ให้การที่เป็นประโยชน์แต่ว่าก็ยังไม่สามารถที่จะ ระบุถึงสาเหตุแล้วก็ยืนยันตัวบุคคล คนร้ายได้ชัดเจน
อย่างจากการตรวจสอบพวกกล้องวงจรปิดหรือตามเส้นทางต่างๆนะครับทางแนวทางการสืบสวนยังเชื่อว่าคนที่ก่อเหตุยังอยู่ในพื้นที่จังหวัดสุพรรณไหมครับ
ยัง เรายังตรวจสอบหลักฐานในจากที่เกิดเหตุ ยังไล่ไปไม่ถึงนะครับส่วนคนร้ายเนี่ยจะไปจะยังอยู่ในสุพรรณหรือหรือเปล่าเนี่ยคงยังตอบไม่ได้นะ เพราะว่าการตรวจสอบกล้องวงจรปิดคดีมัน มันในเวลารวดเร็วมันคงไม่ง่ายเพราะมัน ต้องรอบคอบหลายอย่างตอนนี้ทาง ทาง สุพรรณเองแล้วภาคเจ็ดเองก็ระดมเจ้าที่เต็มทุกคนอยู่แล้วครับ
คนร้ายมีการเตรียมการไว้ล่วงหน้าไหม
น่าเชื่อน่าเชื่อว่ามีการเตรียมการ
แล้วกรณีคนร้ายมีอาวุธปืนนะถ้าเกิดเจ้าหน้าที่สอบสวนไปถึงเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่ามีการต่อสู้ขัดขืนเนี่ยมีมาตรการยังไงบ้างไหมครับ
ก็เป็นเรื่องปกติถ้าคนร้ายเขาจะต่อสู้ไม่เป็นไรครับตำรวจก็มีกฎหมายอยู่แล้วว่าให้อำนาจให้กรอบอยู่แล้วว่าสามารถที่จะป้องกันตัวได้แค่ไหน ไม่ใช่ว่าจะเป็นว่าคนร้ายต่อสู้แล้วต้องตายทุกรายไม่จำเป็น นะครับ ขอบคุณ